ประตูสวยๆ ประจำนัดแรกของยูโรครับ ลูกนี้จามาล มูเซียล่ายิงแสกหน้าพาเยอรมันเอาชนะสกอตแลนด์ครับ โอ้โห ลูกนี้สวยงามครับ มูเซียล่า ลูกต่อมาครับ เป็นความพลิ้วของฟาเบียน ลุยส์ที่ไม่คิดว่าจะพลิ้วขนาดนี้ครับ ล็อกขวาล็อกซ้าย และกลับมายิงหักข้อด้วยซ้ายเข้าไปใส่โครแอตครับ ฟาเบียน รุยส์ครับ แหม ลูกนี้ถือว่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวเชียวครับ นานๆ เห็นแบบนี้ที ส่วนลูกนี้หน้าประวัติศาสตร์ใหม่ยูโรครับ ไนริม ไบรามี ยิงให้อัลเบเนียนำอิตาลีนะครับ ในเวลาแค่ 23 วินาที โอ้ ประวัติศาสตร์ยูโรเลยครับ ส่วนประตูนี้โดดเด่นที่สุดลูกหนึ่งเลยนะครับ เป็นลูกยิงของนิโคไล สแตนคูครับ เป็นจังหวะความผิดพลาดของลูนินนะครับ โรมาเนียตัดบอลได้แล้วดูสแตนคูครับ ยิงลูกนี้ครับ เต็มข้อเสียบสามเหลี่ยมเข้าไป แล้วก็จังหวะนี้นะครับ ประตูของทีมชาติตุรกีครับ ในเกมที่เจอกับจอร์เจียครับ ขึ้นเกมมาทางซ้ายครับ เคาะมา แล้วดูลูกนี้ครับ เปิดมา จอร์เจียโหม่งเคลียร์ทิ้ง แต่ว่าเป็นเมเมต บาลจู โอ้ ยิงลูกนี้ไม่จับครับ บอลพุ่งวาบเสียบเข้าตะข่ายไปเลยครับ เมริต มาลดู ดูว่าเปิดมาลูกนี้เหมือนจะรอดแล้วนะครับ จอร์เจียเหมือนจะรอดเคลียร์มาแต่ไม่พ้นครับ วางเท้าลูกนี้สุดๆ และลูกนี้ครับ ที่สุดแล้วนะฮะ อาดา กูแล ปั่นโค้งๆ เสียบสามเหลี่ยมเข้าไป